สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมเป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านสวนสไตล์ลอฟนะครับเป็นตกแต่งด้วยผนังขัดมันนะครับแล้วก็เป็นอิฐแดงนะครับโชว์การก่อนะครับหลังนี้นะครับจะเรียกว่าชั้นเดียวมีดาดฟ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเรียกเป็นบ้าน2ชั้นก็ได้นะครับเพราะว่าชั้นบนเนี่ยจะมีดาดฟ้านะครับนั่นก็คือไฮไลท์นะครับก็คือจุดชมวิวนะครับด้านบนดาดฟ้านั่นเองนะครับ มาดูนะครับสำหรับฟังก์ชันด้านในนะครับ ฟังก์ชันด้านในนะครับหลังนี้จะประกอบไปด้วย2ห้องนอน1ห้องน้ำครับมีห้องรับแขกนะครับตรงกลางแล้วก็มี ระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงนี้จะ กว้างถึง2ช่วงเสาเลยนะครับ ส่วนหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะมีระเบียงนะครับ ที่สามารถเดิน ขึ้นบันไดที่เชื่อมระหว่าง ระเบียงหลังบ้านแล้วก็ดาดฟ้าด้านบนนะครับผม สำหรับพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 77 ตารางเมตรนะครับ แยกนะครับตัวบ้านกับดาดฟ้านะครับดาดฟ้าจะมีพื้นที่อยู่ที่ 18 ตารางเมตรนะครับถ้ารวมแล้วนะครับบ้านหลังนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับตัวบ้านระเบียงนะครับระเบียงหลังแล้วก็บันไดรวมถึงดาดฟ้าเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 95 ตารางเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้าน ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขนาดกำลังพอดีเพราะว่าฟังก์ชันมีแค่2ห้องนอนนะครับ มาดูขนาดห้องกันนะครับ ขนาดห้องนอนนะครับห้องนอนห้องแรกนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร50ส่วนความลึกก็เท่ากันนะครับนั่นคือ3เมตร50นะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร50ส่วนความลึกจะอยู่ที่4เมตรนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ส่วนห้องรับแขกนะครับมีขนาดเท่ากันเลยกับห้องนอนนะครับนั่นคือลึก กว้าง3เมตร50ลึก4เมตรนะครับส่วนพื้นที่ระเบียงนะครับระเบียงจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่2เมตรนะครับเสร็จแล้วจะเป็นแนวยาวนะครับ ตรงช่วงความยาวจะมีความยาวที่ 7 เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ กว้างขวางเลยสำหรับระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้นี่ก็สามารถวางโต๊ะทานอาหารหรือว่าโต๊ะ นั่งเล่นทานกาแฟก็ได้นะครับ มาดูต่อนะครับห้องครัวขนาดจะไม่ใหญ่มากนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่3.50 เมตรความลึกอยู่ที่2.50 เมตรนะครับเพราะว่าบ้านนี้ออกแบบให้เป็นลักษณะของบ้านสวนนะครับบ้านสวน นะครับแต่ครัวก็ยังสามารถมีพื้นที่ที่จะสามารถประกอบอาหารได้นะครับ ห้องครัวก็จะมีประตูด้วยนะครับเพื่อดักกลิ่นนะครับเวลาประกอบอาหารถ้ากลิ่นแรงนะครับก็จะมีประตูปิดนะครับเพื่อดักกลิ่นไม่ให้กลิ่นเนี่ยเข้าไปสู่ ห้องรับแขกนั่นเองนะครับ มาดูการใช้สอยพื้นที่นะครับ บ้านหลังนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับออกแบบไม่มีที่จอดรถนะครับถ้าเราเดินเข้าสู่ตัวบ้านนะครับจะพบ หน้าบ้านเนี่ยจะมีบันไดนะครับอยู่ที่3ขั้นนะครับ ความสูงระเบียงจะอยู่ที่ 80 เซนนะครับส่วนภายในจะมีความสูงอยู่ที่ 90 เซนภายในก็คือห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวนะครับจะมีความสูงจากพื้นดินอยู่ที่ 90 เซนนะครับ เพราะถ้าเข้าจากตัวบ้านนะครับเข้ามาระเบียงนะครับเข้าสู่ห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกก็จะเป็นศูนย์กลางเชื่อมระหว่างทุกๆห้องนะครับทั้งห้องครัวห้องนอนทั้งสองห้องรวมถึงห้องน้ำรวมด้วยตรงนี้จะออกแบบเป็นห้องน้ำรวมนะครับเพราะว่ามีห้องเดียวก็ใช้ร่วมกันนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ การขึ้นไปสู่ชั้นบนนะครับดาดฟ้าก็คือ ขึ้นได้2ทางนะครับก็คือเชื่อมระหว่างห้องครัวนะครับห้องครัวจะเดินลงมาหลังบ้านก็ได้หรือว่าจะเดินขึ้นไป ยังดาดฟ้าด้านบนก็ได้นะครับ โอเคมาดูดาดฟ้าด้านบนนะครับ ดาดฟ้าด้านบนครับดาดฟ้าด้านบนนะครับก็จะมีพื้นที่ขนาดเท่ากับห้องนอนข้างล่างเลยนั่นคือกว้าง3.50 เมตรนะครับส่วนความลึกจะอยู่ที่4 เมตรนะครับก็สามารถวาง โต๊ะเก้าอี้หรือว่าจัด ปาร์ตี้ข้างบนได้เหมือนกันนะครับเพราะข้างบนนี้ สามารถชมวิวได้ 360 องศาเลยนะครับไม่มีอะไรมาบดบังนะครับสามารถชมวิวได้ 360 องศา นะครับด้านบนจะเป็นลักษณะของ เป็นโครงเหล็กนะครับโครงสร้างเหล็กนะครับเชื่อมต่อกับโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตชั้นล่างนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำจะไหลซึมนะครับฝั่งนี้จะมีเป็นผนัง ก่ออิฐอยู่นะครับอาจจะแปะด้วยไม้ฝาอีกชั้นหนึ่งก็ได้หรือว่าจะ ก่ออิฐแล้วก็ขัดมันเลยก็ได้นะครับ ดูรอบๆบ้านนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวออกแบบระบายอากาศที่เป็นบานเกล็ดนะครับ ส่วนบันไดก็จะชันหน่อยนะครับ เพราะว่า ก็จะทิ้งพื้นที่ตรงนี้ไม่เยอะนะครับ ก็จะชันหน่อย ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ด้านหน้าก็คือระเบียงนั่นเองนะครับ ระเบียงตรงนี้ครับ สามารถนั่งทานอาหารจิบกาแฟได้เลยนะครับ สะดวกในการใช้สอยนะครับ เพราะว่าเชื่อมต่อกับห้องรับแขกนะครับ เชื่อมต่อ ถ้าจะเดินเข้าไปในห้องครัวก็ไม่ไกลมากนะครับ ห้องนอนก็อยู่ไม่ไกล เพราะว่าเป็นบ้านที่ ขนาดที่กำลังพอดีเลยนะครับ 3 ห้องนอนสำหรับครอบครัวที่ สมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะครับ ก็ สามารถเลือกแบบบ้านหลังนี้ได้นะครับ ลักษณะหลังคานะครับ ส่วนใหญ่หลังคาจะวางเป็นลักษณะของเพิงหมาแหงนนะครับ แต่การระบายน้ำจะ ระบายหลายทิศทางเลยนะครับ หน้าระเบียงก็จะระบายน้ำลงด้านหน้า ห้องนอนฝั่งขวามือก็ระบายน้ำลงข้างบ้านนะครับ ส่วนดาดฟ้าด้านบนแล้วก็ห้องรับแขกห้องครัว จะระบายน้ำลงด้านหลังนะครับผม ผนังนะครับ ผนังที่ออกแบบเบื้องต้นเป็นผนังขัดมันนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยอิฐแดงนะครับ อิฐแดง เราสามารถใช้เลือกได้2วิธีนะครับ เลือกที่จะโชว์เป็นอิฐ ตัวผนังเองก็ได้ หรือเลือกที่จะเป็นแผ่นกระเบื้องดินเผาขนาดเท่ากับอิฐ มาแปะทีหลังก็ได้ อันนั้นจะเก็บงานง่ายกว่า แล้วก็ สวยด้วยนะครับ แต่ก็สวยคนละแบบ อีกแบบนึงจะเป็นดิบๆ อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบ ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ เหมือนร้านกาแฟอเมซอนนะครับ เขาจะทำเป็นกระเบื้องดินเผามาแปะนะครับ เพื่อเลียนแบบ ลักษณะของอิฐแดงนะครับ โอเคครับ ประตูหน้าต่างนะครับ ประตูหน้าต่างจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีดำนะครับ ส่วนกระจกก็แล้วแต่ ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ จะตัดแสงสีเขียวหรือว่าสีชาหรือว่าสีใสก็ได้นะครับ ส่วนราวระเบียงทั้งหมดนะครับ จะออกแบบเป็น เหล็กกล่องนะครับ ทาสีดำนะครับ มือจับออกแบบให้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เพื่อ ลดความแข็งกระด้างของตัวเหล็กนะครับ ให้ไม้เข้ามาตัดเพื่อให้เกิดความ นุ่มซอฟต์ลงนะครับ ส่วนพื้นนะครับ พื้นกระเบื้อง พื้นตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ ปูกระเบื้องลายไม้ก็ได้นะครับ จะสวยเลยนะครับ รวมถึงลูกนอนของบันไดด้วยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบแบบปูพื้นไม้นะครับ ก็เลือกแบบปูพื้นไม้ก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าไม้เนี่ย จะเข้ากันมากกับสไตล์ลอฟนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมี รูปแบบบ้านที่ลูกค้า สร้างเสร็จนะครับ แล้วก็ ที่กำลังก่อสร้างกันด้วยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันได้เลยครับ มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มี หน้ากว้างอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับ ที่ดินควรห่างจากผนังบ้านนะครับ ไม่น้อยกว่า 2 เมตร ตามพรบควบคุมอาคารนะครับ นั่นหมายถึงด้านข้างห่าง 2 เมตรนะครับ ด้านหลังควรห่างจากตรงระเบียงนะครับสัก 2 เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าผมแนะนำให้ห่างสัก 3 เมตรนะครับ เผื่อพื้นที่จัดสวนหรือว่า ทำเป็น ที่นั่งนะครับ มีร่มหรืออะไรก็ได้นะครับ เผื่อพื้นที่ไว้สัก 3 เมตรนะครับ สรุปก็คือนะครับ ที่ดินนะครับที่ มีขนาดเหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือไม่น้อยกว่า 14.5 นะครับ แล้วก็ความลึกไม่น้อยกว่า 13.5 นะครับผม ถ้าน้อยกว่านี้ก็อาจจะต้อง ซิกเซกในข้อกฎหมายนะครับ ถ้าตามพรบควบคุมอาคารคือ ตัวบ้านนะครับต้องห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่า 2 เมตร ถ้าสมมุติว่าเราจะห่างสัก 1 เมตร อาจจะต้องทำเป็นผนังทึบนะครับ นั่นก็คือด้านข้างอาจจะต้อง ตัดหน้าต่างออกนะครับในแบบนะครับ แต่ตอนสร้างก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เราจะใส่หน้าต่างก็ค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่ เบื้องต้นถ้าขออนุญาตปลูกสร้างก็ต้องทำให้ถูก ตามข้อกฎหมายนะครับผม มาดูกันต่อนะครับสำหรับ งบประมาณในการก่อสร้างหลังนี้นะครับ หลังนี้พื้นที่ถ้าดูแล้วด้วยขนาดไซส์ของตัวบ้านก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะมีอยู่ที่ 95 ตารางเมตร นั่นคือรวมดาดฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณคร่าวๆเลยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้แยกส่วนนะครับ แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วไอ้ส่วนที่เป็นดาดฟ้าแล้วก็ระเบียงเนี่ยค่าก่อสร้างมันไม่สูงหรอกครับ เพราะว่า มันไม่ได้มีผนังนะครับ ไม่ได้มี การตกแต่งที่เยอะเหมือนภายในนะครับ แต่ก็จะคิดแบบรวมๆก็แล้วกันนะครับ ว่า สมมุติว่าช่างเขารับที่ตารางเมตรละ 12,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่ามันจะออกมาที่เท่าไหร่นะครับ 95 ตารางเมตร คูณ 12,000 นะครับ นี่คือ ราคาที่สำรวจนะครับ จากผู้รับเหมาทั่วไปที่เขารับกันนะครับ โอเค คำนวณออกมาแล้วนะครับ งบประมาณก่อสร้างหลังนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ 1,140,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าผู้รับเหมารับถูกกว่านี้งบก็จะลดลง แต่ถ้าเราเลือกวัสดุที่มันเกรดพรีเมียมนะครับ ราคา ก็จะสูงขึ้น นะครับ อย่างที่เห็นในรูปรีวิวนะครับ ที่ ลูกค้าใช้อิฐบล็อกก็มี อันนั้นก็คือลดงบประมาณลงเยอะเลยนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมการรีวิวนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการรีวิวต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ